โคล พาลเมอร์และเชลซีปัญหาครั้งใหญ่ที่ต้องแก้ให้ได้ เชลซีกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาครั้งใหญ่ เมื่อโคล พาลเมอร์ ดาวเตะตัวความหวังของทีม มีทั้งอาการบาดเจ็บและความเหนื่อยล้า และฟอร์มที่กำลังตกลง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของทีม และเป็นกำลังหลักที่เชลซีขาดไม่ได้ โคล พาลเมอร์หัวใจของทีม ตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในเดือนกันยายน ปี 2023 พาลเมอร์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างมหาศาล ด้วยค่าตัวเพียง 42.5 ล้านปอนด์ แต่ปัจจุบันมูลค่าค่าตัวเขาเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ตลอดเวลาที่อยู่กับเชลซี เขามีส่วนร่วมกับเกือบ 60 ประตู ทั้งยิงเองและแอสซิสต์ ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก แต่ในฤดูกาลนี้ พาลเมอร์ต้องเจอกับความเหนื่อยล้า จากการลงเล่นกว่า 55 นัดรวมทั้งสโมสรและทีมชาติในฤดูกาลที่แล้ว แถมยังมีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบ แต่ถึงจะฟิตไม่เต็มร้อย เขาก็ยังจะเร่งที่จะถูกลงสนาม เช่นในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเขาถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ 20 นาทีแรก เชลซีเมื่อไม่มีโคล พาลเมอร์ ตัวเลขไม่โกหกเลย เมื่อพาลเมอร์ไม่ได้ลงเล่น เชลซีสร้างโอกาสได้น้อยลง ยิงประตูได้น้อยลง และชนะน้อยลง ตัวอย่างที่เห็นชัดคือเกมกับอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลก่อน เชลซีแพ้พ่ายยับ 5-0 ในวันที่โคล พาลเมอร์ไม่สามารถลงเล่นได้เพราะบาดเจ็บ ทำให้เห็นชัดว่าทีมนี้แทบไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เกมรุกเลยถ้าขาดเขา ปัญหาที่มาเรสกาต้องแก้ เอนโซ มาเรสกา ผู้จัดการทีมปัจจุบัน พยายามปฏิเสธว่าเชลซีไม่ได้เป็นแค่ทีมของโคล พาลเมอร์ แต่จากสิ่งที่เกิดมันยากที่จะโต้แย้ง เพราะแม้เชลซีจะยิงประตูได้พอๆกับอาร์เซนอลและท็อตแนม แต่หากไม่นับลูกตั้งเตะ พวกเขาแทบไม่มีความอันตรายจากการเล่นเกมเปิดเลย ปัญหาใหญ่ของเชลซีคือขาดความคิดสร้างสรรค์ เกมรุกดูตันและไม่มีจินตนาการ โดยเฉพาะเมื่อโคล พาลเมอร์โดนประกบแน่นจนเล่นไม่ออก ความเหนื่อยล้าและทีมสนับสนุนใหม่ อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ฟอร์มพาลเมอร์ตกลง คือความเหนื่อยล้าจากปีที่แล้ว รวมถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อเพื่อนร่วมทีมที่เคยเล่นเข้าขากันอย่างนิโคลัส แจ็คสัน และโนนี มาดูเอเก้ต้องย้ายออกไป ทำให้พาลเมอร์ต้องสร้างความสัมพันธ์กับผู้เล่นชุดใหม่อีก 6 คน ซึ่งยังไม่ลงตัวนัก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวในสนาม และถูกคู่แข่งจับตาเป็นพิเศษ จนทำฟาวล์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาการจัดการทีม นอกจากปัญหาในสนามแล้ว การตัดสินใจของมาเรสกาก็ถูกวิจารณ์อย่างหนัก ตัวอย่างเช่นกับเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อผู้รักษาประตู โรเบิร์ต ซานเชส โดนใบแดง แต่มาเรสกากลับเปลี่ยนตัวเปโด เนโต ซึ่งเป็นตัวรุกที่มีความเร็วออกไป ทำให้ทีมขาดอาวุธสำคัญในแนวรุก และสุดท้ายก็ไม่มีภัยคุกคามเหลืออยู่เลย โคล พาล์มเมอร์ ไม่เพียงเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเชลซี แต่ยังเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของทีม หากเขาฟอร์มตก เชลซีก็ฟอร์มตกตามไปด้วย ปัญหาที่แท้จริงคือไม่ใช่โคล พาล์มเมอร์ แต่คือระบบที่พึ่งพาเขามากเกินไป และการจัดการของสโมสรที่ยังไม่ลงตัว หากมาเรสกาและเชลซีไม่รีบแก้ไข ปัญหานี้อาจทำให้ทั้งฤดูกาลต้องล้มเหลว และความหวังทั้งหมดจะยังคงต้องแบกไว้บนบ่าของโคล พาล์มเมอร์เพียงผู้เดียว ข่าวที่นำมาพูดถึงนักเตะคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือ หรือเป็นข่าวเท็จจริง และข่าวจริง ก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไรขอให้หาข้อมูลต่อไปก่อนตัดสินใจเชื่อนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดต ข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ